ลงยากก็ด้วย ลงก็ยาก โอเค เริ่มได้ละ ดักคนซื้อของ พอมีของเดี๋ยวมาดักคนซื้อของดีกว่า
อืม โดนท้องอะไรยังไม่ตาย
เรานี่UMP ปืนก็ ปืนปอกแป๊กวะนี่ปะ
รู้สึกเป็นลานนัดอะ
ถ้าเขาวัวด้วยนะ ไอ้ที่เขาวัวสามนัดเลยปะ ตัวยิงตัวซัดไม่ตาย
อืม
โปหรือเปล่านี่ อ้าว ว่าจะตาย เฮ้ย มีตัวอีก
แต่ เอาไม่ได้
น่าว่าตัวเพิ่ม ตัวมาเพิ่ม
อืม
ของคอย บอกให้ เหลือเชื่อกับบอทตัวนั้นจริงๆ ผมยิงเข้าไป5 ล้านมันนัดได้แล้วแต่เขาไม่เป็นไรเลย
บัตรบายอ่ะบัตรบาย
ถ้าผมจับปืนชาร์จผมจะได้ที่หนึ่งในอีกไม่นาน ได้ไปเอาของเขาเสียว
แล้ว ลิงมายังมา
ลุงก็ไม่มี
ลิงมาแล้วเด้อ
ไอ้ก็ไม่มี มีลิง
มันลงแล้วไปวักแล้วทีนี้
แล้วมันวิ่งไปทำไมที่ลุง มันจะรีบไปห้องดูดาวไหนเลย
นี่ตะลงก็ไปกันผ่านไหนปาวิกะ
ไปไหนน่ะ ไป
เดี๋ยวนะที่เรียนมาลูก
เมื่อกี้ตั้งหน้ากาปุกแต่ไม่ตื่น นะ
ผมเหมือนเลี้ยวให้
เอารถไปเปิดห้องคอย
ตรงไหน
<coughs> เอารถไปสิ
เขาไม่รถจะมาทำไม มันมาเปิดมันกันนะเฮ้ยมันเข้าไปทางนี้ มันเข้ามาทางนี้ มันมาเปิดเหรอ
มันจะไปดีดมั้ง
ไอตัวนี้
เอาไม่รถเอาไม่ขับรถอะไรเมื่อกี้
มันเข้าเปิดมา น่ะมันตรงกับตรงนี้เลย
ก็ไม่แน่มันจะไปเปิดแล้วมันมีเหรียญเอ้ยมันมีกุญแจ
ไม่มีกุญแจเมื่อกี้ ทำไมมีกุญแจไม่รู้มาเปิดอะไร ข้างบนจะไปทำไมล่ะเนี่ยปะถ้าเราเปิดเราแบบไปเอฟได้ไง
อืม เราแอบก่อนเลย ของเยอะแยะ
เรียนกี่สิบล้านเรียนหรอกเนี่ย
ได้ฟูเลย ไปซื้อเปล่าเก็บไว้บอกก่อนเก็บไว้บอก
เดี๋ยวมา
เก็บไว้บอกก่อนเดี๋ยวไปซื้อเปล่า
ซื้อผ้าก่อน
มีตัวตรงนี้
ตรง
ไม่มีตัว
ดี
ลองเก็บไอ้บอกก่อนว่าเปล่า
มันต้องไปซื้อเป้าก่อ
เอาก็ไปซื้อได้สูตรมา
น จุ๊บ ได้ใครมาหลักมาก เป็นแล้ว ข้างตัว พลังตัว มาทำไมครับ ผมเปิดเลน มาทำไม
อืม อยู่ข้างบนมีอยู่
ฮะเพิ่งรู้ หวานผ่าเผือนมาแล้วก็เผือนมันขึ้นไปบนนั้น
ไปอย่าไปสนใจไป ไปเอา
โอเค
ไปเอากล้องก่อน
โอเคปลานะ
ยิงอยากมาอยู่ใน
อยู่บนนั้นน่าจะยิงยาก
เฮ้ยเดินลงมาทำไมเร็ว โอ้ โดดลงมาทำไม
อันนี้ก็คนแหลมมาทำไมวะ
นี่ต้องซื้อปลาเลยไหม
เอาของมาให้ ปรับกินแก๊บ
เครื่องไม่ดีว่า ไอ้ซบก็ไม่ได้เก็บที่
ช่างมันไม่ต้องเก็บมันแหละ
เอาก็
ปลาเล่ของมันด้วยยากี่กองปลาเล่
มาดูดิอ่ะ
ไปด้วยดิ
อืม
ไอ้ที่การกลับอยากให้มันขับง่าย
แป๊บเราลงเถอะ
อยากให้มันขับง่ายที่การมันขับเอง
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไปไม่ต้องละตัวแล้วเก็บต้องแล้วไปเล่นกันต่อ
แป๊บนึงขอลงอันนี้ก่อน แล้วเมื่อกี้ไอ้บอล
ไอ้พวกนี้หลก
ไม่รอแป๊บนึงลงตรงบ้านนะไม่รอซิปเลย
ไป ซื้ออะไรเลยเรียนกันเยอะแยะ
เออไม่ต้องซื้อเลยปะ ซื้ออะไรอ่ะไม่ซื้อ
อืม
เอาง่ายบอทเอาง่ายปลาบอท
อืม
บอทเดี๋ยวมันมายืนข้างป้าเมื่อกี้อะ
ตัวเพื่อ
ใช่ไหมล่ะ
เอาละ บทแต่ปืนชัดกันเลย
เธอตีเดี๋ยวผมเล่นเก่งกว่า
อืม
ไม่มีไอ้วอลเลยว่ะปืน
ได้ว่ามีกี่น้อย
ฮอกน้อยจาก10น้อย
ไปเราไปซื้อไอ้วอลไว้เยอะๆวะ ไปว่างวงไม่มาไปใช้วอก่อน
โอ้ เอายาออก อุ้ยเรียนอะไรอร่อย3,200 โอ้
ไม่ใช่ใช้วอก่อน ในตัว
ตู้อยู่นู่น
ตู้อยู่ห้อนาฬิกาด้วย
น่ะ
อย่าไปนานตัว
ตัวนั้นก็โรงเอาไหม
เออ ตู้ลงเก็บเครื่องบินอ่ะ ตัวนี้ลงเกินนะเปล่า
อ๋อหน้ากาไม่มีตู
กบลงเอาไปตัวนั้นเออ
้
ไปเลย
มันไม่มีตู้
ตัวเก็บเครื่องบินนะ
ไปทำไมล่ะ
มีตู้ไหมมันติดไหม
มีแต่ไม่ติด มันหนังอยู่นอกวงมันเหลือตู้
เรียบร้อย เอ้ย เอาแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรเลย
มียาก็ยังดี เอามาละ
เอ๊ะมันจะชัดเลย
ได้มาตอนที่มาเปิดนี่แบบไอ้น้ำมันเลยแบบ
น้องได้มีตัวแล้วไหมลูก รอนี่ก่อนรอนี่ก่อน
ขับมายิงเฉยเลย งงนะงงนะ ไม่ถึงคนยิงนะงงว่าเข้ามายิงทำไมวะ เป็นไรที่มีอะไรบ้าง
เน็ต
ก็จังครับมาชนเนาะ
โอ้จะไม่ต้องเสียแล้วนี่ตอนนี้เอาไอ้วอมาแหละ
ป้า
อืม
เดี๋ยวทำไมมันมีหนามด้วยอ่ะ
นานแล้ว
เนี่ยมันมีหนามด้วยอ่ะ
ทำไมวะ
ที่รถอ่ะ
เออ ไม่ต้องดอกไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบ
เอา
ไป
มันมีหนามด้วยปะคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เข้าวงไปก่อน
มันมีหนามอยู่ข้างๆอ่ะ
เข้าวงไปก่อนนะ
นะทำไมขับช้าจังวะ เออมันโหลดเร็ว
อืม
เดี๋ยวตรงไอ้นี่ก่อนนะ
บังลังไว้เอาไว้บังลังไว้กัน อืมใช่โอเค เล่นเลย เล่นตรงนั้นแหละ
ยาน
ชนมันก่อนนะ
ไม่ได้คิว
โอเคอันนึงแบบนี้นะ แป๊บเดียว
ไหนเหรอ
เดี๋ยวกลางวงอ่ะ
ไหน ไหนวะ
มาโลโลก็ไปอยู่กลางวง
อ๋อ อันนี้
นู่นไอ้บอลนี่ไหม
ได้แล้วเนาะ
<laughs> โอ้ยเอสุด โอ้ย ใช่คือการกิน
นี่ไอ้ศูนย์จุดสิบแปดศูนย์เนี่ย